สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มารีวิวที่วางแก้วน้ำนะครับ เป็นที่วางแก้วน้ำของ อาจากทางจีนนะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ ก็หาได้ตามเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับ ซึ่งถ้า search ไปปุ๊บก็ จะเจออันนี้แหละที่ขึ้นมา อันแรกๆเลยนะครับ ทุกคนก็อาจจะสนใจนะครับ แต่ว่าอาจจะสงสัยว่ามันดีไม่ดียังไงครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นผมซื้อมาใช้กับรถ BYD Dolphin นะครับรุ่น Standard Range นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว Extended Range ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตัวที่วางแก้วน้ำของรถรุ่นนี้นะ เป็นปัญหาแบบ อย่างใหญ่หลวงนะครับสำหรับคนที่ชอบ กินน้ำนะครับ แล้วก็ต้องเดินทางมากกว่าหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ ผมจะให้ดูก่อนว่าปัญหาของรถคันนี้คืออะไรนะครับ ก็อ่านี่คือที่วางแก้วน้ำคอนโซลกลางนะครับ ของคนขับกับ กับผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย ตัววงกลมตรงเนี้ย มันเหลื่อมกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแก้วอะไรลงไปเนี่ย มันจะวางได้แค่แก้วเดียวนะครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้าถ้าเป็นไซส์ปกติที่มันใส่ตรงนี้ได้เนี่ย จะเห็นว่าเนี่ย มันติดนะฮะติดลงไม่ได้นะครับ หรือเจ้าแก้วที่เล็กกว่านี้นะครับ ก็ก็ลงไม่ได้อยู่ดีนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเอาแก้วมาแบบ หลายชนิดหลายประเภทหลายขนาดมาก อันนี้อ่ะพอได้เนาะแต่ว่าก็ติดติดอยู่นิดนึง อันนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร หรือว่าจะใช้แก้วที่เป็นไซส์นี้นะครับ หรือว่าขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำธรรมดาเนี่ย ที่เป็นไซส์เนี่ยมันก็ใช้ได้นะ ไม่มีปัญหา ซึ่ง คนส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีแก้วใช้แก้วหรือว่าใช้ขวดแบบนี้ตลอดไง บางทีเขาก็ไปซื้อ น้ำมากินเนาะซึ่งเป็นขวดไอ ขวดอ่าไม่ใช่ขวดโทษทีเป็นแก้วธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะบานออกแบบนี้ครับ เพราะนั้นมันก็จะใช้ไม่ได้ มันจะวางสองกันสองอันพร้อมกันไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้มาดูแก้วอ่าทางด้านข้างคนขับนะครับ หรือว่าด้านที่นั่งคนข้างๆคนขับก็เหมือนกันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย ติดลงไม่ได้แล้วก็ใครมันจะไปบ้าวางแก้วเอียงแบบนี้มันมันทำไม่ได้มันผิดหลักความเป็นจริงมากเลยเนี่ยขวดน้ำเนี่ยโอเคอ่ะได้ขวดน้ำขวดน้ำได้ แต่ว่าแก้วอ่ะ มันไม่ได้ เนี่ยติดตรงนี้ด้วยนะครับ ติดติดแบบ วางไม่ได้เลยอ่ะนะ ก็ไม่รู้ออกแบบมายังไงนะครับ ตรงเนี้ย ก็คือไม่มีไม่ไม่นิยม ให้วางแก้วน้ำแต่ว่าวางขวดน้ำนะพอได้ ก็จะมีหน่อยดีหน่อยนะฮะที่ที่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังจะเห็นว่ามันมีที่ ล็อกด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ห่างกันจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ครับ แต่เข้าใจว่าคอนโซลหน้าเขาคงไม่อยากบาน ออกมากกว่านี้แล้วแต่จริงๆผมว่ามันมีวิธีหลากหลายนะครับ ในการแก้ อันนี้อ่าเยตินะเยติไม่ได้นะครับ ติดติดตรงที่มันยื่นออกมานั่นแหละ ถ้าเป็นของออคาเฟ่ล่ะ อ๋อได้เนี่ยแน่นด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวล็อก รุ่นอื่นล่ะ อันนี้อ่ะหลบนิดนึงนะ ได้นะครับได้นะ เล็กใหญ่ได้อยู่ ถ้าเป็นเล็กอะสบายอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเป็นใหญ่หน่อย เนี่ย ได้นะฮะ คือหลังเนี่ยไม่ตรงกลางนะ สำหรับคนที่นั่งแค่สองคนนะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้านั่ง นั่งสามคนแล้วมีปัญหาละข้างทางนี้อ่าสภาพเดียวกันให้ดูนะครับ สภาพเดียวกันนะ ไม่ทดลองละแต่ว่า ไม่ต่างกันจากข้างหน้า แล้วก็มันมีอันนี้ อันนี้ ลงไม่ได้นะครับ เนี่ย เอาโทษที อันนี้ลงได้เฉย อันนี้ แต่ว่ามันก็คอแคกนะ แล้วก็คิดดูมันเอียงขนาดเนี้ย น้ำมันจะอยู่แบบตรงๆใช่ไหม มันก็วางไม่ได้ครับ ยกเว้นมีฝานิดหน่อย ถ้าเป็นแก้วใหญ่นะครับ แก้วใหญ่ นะ มันก็ติดดูแล้วดูความเอียงแบบ เอียงแบบ แบบเนี้ย มันมันไหวไหมล่ะ ก็ไม่ไหวนะครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาดู ตัวไอ้ ที่วางแก้วอันนี้ของเรา ก็ ตอนนี้เปิดกล่องมานะครับ มันก็จะมีตัวของตัวเนี้ยที่วางแก้วนี้ แล้วก็มีตัวโฟมที่ไว้เสริมให้มันแน่น ก็จะมีอยู่สิบกว่าแผ่นเลยแหละนะครับ เราก็ใช้ ผมก็ใช้แบบนี้ ก็คือซ้อนกันสองชั้นแบบนี้นะครับ แบบนี้รอบ ก็ลงไปได้พอดีนะ ลงได้พอดี แล้วก็ปึ๊บ เราก็หมุนมา หมุน ตรงเนี้ย มันก็จะ มีตัวไอ้ขอบตรงนี้ช่วยช่วยหนุนไว้เวลาแก้วน้ำมีน้ำหนักเนาะ ใส่ลงไปมันก็จะหนุนพอดีนะครับ ก็จะได้ แต่ถ้าเราไปวางอย่างนี้ อันเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบ ถ้าไม่มีตรงนี้วางนะ มันก็จะ อย่างเงี้ยครับ ก็ก็ไม่ไหวอีก ก็ต้องมีอะไรมาวางตรงนี้ กดมันหน่อยนะฮะ ถึงจะได้ แล้วก็ดูทัศนวิสัย ถ้ามองจากคน เนี่ยนั่งข้างๆเนี่ย บังจอมิดเลย เอานี่ระดับศีรษะนะ ประมาณเนี้ยครับ ประมาณเนี้ย โอเคนะ ในส่วนของทาง อ่า คนหนัก คนนั่ง คนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้า ถ้าเราเอา มาไว้ตรงนี้นะ อ่ะ แป๊บนะ เนี่ย สไตล์ก็ประมาณนี้ครับ บังก็คือ <laughs> มันออกแบบไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว อันแรก อันแรกก็บัง ไม่มี ไม่มีนี่ก็บังเหมือนกันนะครับ เนี่ย ดูดิ ก็คือเนี่ยขับใช้เกียร์ได้อย่างเดียวนะ ไอ้ตัวไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็ต้องชะเง้อ ชะเง้อ แล้วก็กดนะครับ หรือว่าต้องใช้ อ่า จำได้ อาศัยจำได้นะครับ แล้วก็ ขยับกดเอา หรือไม่ก็ต้องตัดใจแล้วก็ใช้แก้วเล็กๆแบบนี้ครับ แก้วกาแฟ น้อยๆ แก้วกาแฟร้อนนะครับ พูดง่ายๆ กาแฟร้อน หรือไม่ก็ขวดน้ำนะ ขวดน้ำ แต่ขวดน้ำเนี่ยก็ยังสูงก็ยังบังอยู่ดีนะฮะ ก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ อ่ะ กลับมาที่ตัวนี้อีกทีนึงนะครับ ก็อย่าง อย่างที่บอกทีนี้ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูหลายๆแบบนะครับ อันนี้เอออันนี้ก็มีปัญหา อันนี้ใส่ได้พอดี เฉพาะใบนี้เลยนะ ซึ่งใส่ได้พอดีมาก แต่ใบอื่นเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันแคบมากเลยเห็นไหมเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียว ดูเทียบแบบนิ้วมือดูนะครับเนี่ยเล็กนิดเดียวมัน อะไรก็ใส่ไม่ได้อะนี่ขนาดอันนี้นะ อันนี้ก็ยัง อันนี้มันมีพอดีมันมีไอตัวอะไรก็มันที่รองอ่ะเออ เนี่ย มันก็ก็ลงแบบไม่สุดของมันเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ ใบอื่นก็ลงไม่สุด ก็จะได้แต่เนี่ย ซึ่งกลายเป็นว่าอ้าวกลายเป็นข้อเสียก็คือ มันทำให้มันโคลงเคลงนะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ใหญ่ไป แก้วใหญ่ไปลงไม่ได้ อันนี้ก็เนี่ย มันก็จะโคลงเคลงอย่างเงี้ยครับ ไม่ ไม่ค่อย work นะแต่เอาจริงๆ นี่ใช้แก้วน้ำทั่วไป อันนี้แน่นหน่อย ใช้ได้ครับ แน่น มีอะไรอีก เยติอ่าหลายคนชอบใช้เยติ เยติลงไม่ได้นะ ลงไม่ได้ แต่ลงอันนี้ได้นะครับไปขยายหนึ่งอ่าเยติลงได้นะครับ แก้วเซเว่นอันนี้ อันนี้พอได้แต่ก็เนี่ย ก็ไม่มั่นคงครับ ไม่มั่นคง อ่าสำหรับคนที่ชอบใช้แก้ว reusable ของ Starbucks เนี่ย อันนี้ก็เห็นไหม ไม่ work ไม่ work อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ก็ได้นิดนึง แต่ก็ไม่แน่น ไม่แน่นอยู่ดีนะครับ แล้วก็เอมม่าหลายคนชอบใช้เอมม่า เอมม่า เอลม่าอ่า เอลม่าก็ลงได้นะครับ แต่ว่าแน่นแต่ลงไม่สุดนะครับ โอเค อ่ะ มุมมองนะครับ ก็จะบังอย่างนี้ อย่างนี้ เพราะนั้น ทางแก้นะครับ ก็ผมก็จะไว้อย่างนี้นี่ ไว้อย่างนี้นะครับ พอได้เนาะ ก็อย่างน้อยๆ อันนี้ไม่เอา อันนี้เราก็คงเลี่ยงที่จะไม่ใช้ อันนี้พอได้ อย่างน้อยๆ มีไฟฉุกเฉินใช้ได้นะครับ อันนี้เกียร์ใช้ได้ ตัวไอ้โหมดการขับขี่ได้ อ่า ถนนเปียก ถนนลื่น หิมะได้ regen ได้นะครับ แอร์ได้นิดหน่อย auto อ่ะ ที่เหลือไม่ค่อย ไม่ค่อยซีเรียสละ เพราะว่าปุ่มปรับเสียงเราปรับที่พวงมาลัยได้เนาะ ส่วนปรับแอร์เราก็ปรับที่ อันนี้มันแค่พัดลม <laughs> ด้วยซ้ำมันไม่ใช่ปรับแอร์ เปิดปิดพัดลม ซึ่งเราก็คงไม่ปิดอยู่แล้วแหละนะ ก็เราก็ปรับที่หน้าจอเอา ก็อย่างที่บอกนะครับ อันเนี้ยต้องมีแก้วอีกอันหนึ่งคอยถ่วงน้ำหนักกัน ไม่งั้นใช้ไม่ได้ หรืออาจจะไว้ก็ไม่ได้ดีเนาะ ติดเนี่ย ติดเห็นไหม ติด เอาขึ้นมาอย่างนี้หน่อย อ่า อย่างเงี้ยได้ อ่า โอเค อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้ เราก็ไม่ต้องใช้ไอ้ auto brake hold ซึ่งเราปกติเราก็จะ on ไว้อยู่แล้วเนาะ เราก็ auto ของมันอยู่แล้ว อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ พอได้นะ อันนี้ใส่ไม่ได้ ก็ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแก้วน้ำไอ้ที่วางแก้วน้ำนะครับ รุ่นนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ขยายได้ใครอยากจะกิน มาม่านะครับในรถนะครับหรือว่าอะไรนะไก่ไก่ เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยระหว่าง ระหว่างรอชาร์จนะฮะเนี่ยได้แต่ยังไม่ได้ลองนะว่า bucket น่าจะได้ผมควรแหละนะ bucket ครับแต่ bucket ใหญ่คงไม่ได้เนาะมันดูใหญ่อันนี้มันดูเล็กไปนะครับ อ่ะหวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมีปัญหากับเรื่องที่วางแก้วน้ำนะก็ลองตัดสินใจดูอันนี้ผมว่าเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนทีเดียวแหละนะค่อนข้างชัดเจนอันนี้แบบมีน้ำเต็มเห็นไหมเนี่ยโยกเลยเห็นไหม เอาไหนลองสลับกันสิ อันนี้อ้าวมีน้ำหนักถ่วงนะพอได้นะ อันนี้แต่อันนี้ไม่มีน้ำไงก็ก็ยัง ก็แค่ก็แค่อยู่พอสมควรนะครับก็ แนะนำก็ปรับมาทางนี้ดีกว่านะแล้วก็พยายามใช้แก้วที่ ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงมากเนี่ยไซส์เอลมาเนี่ยกำลังกำลังดีกำลังดี ส่วนอันเนี้ยอ่าดึงไม่ออกทั้งอ่าเนี่ย อันนี้ก็ผมแนะนำตัว อันนี้คือแน่นสุดตาบักรุ่นนี้ไม่รู้พี่ไทยมีขายหรือเปล่านะครับอันนี้แน่นสุด โบ๊ะเลยคู่นี้คู่นี้เดินทางดีนะครับสรุป โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ถ้าอยากให้แนะนำหรือว่ารีวิวพวกอะไรเกี่ยวกับรถ BYD Dolphin นะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ซึ่งผมก็ เพิ่งจะ ซื้อรถคันนี้เลยแหละนะก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับหลายๆคนนะครับก็ถ้ามีอันไหนที่คนอื่นเขายังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็อาจจะมาพูดถึงนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมมาจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ